คู่ซ่าปลาไพดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่า
กลับมาชมกันต่อกับภารกิจหมายเลข ห้าสิบเก้า บุกจับลูกชายคลุ้มคลั่งทำร้ายพ่อแม่
พี่ถามเต้เลยถ้าเองอยู่บ้านอ่ะเองจะทำร้ายพ่อแม่ลูกอะไรไหม แล้วถ้ามันเกิดขึ้นอีกจะทำไง
ผมเห็นภาพนั้นเขาตบพ่อเขาเตะพ่อเนี่ย อันนี้หดหู่ คนถ้ามันคิดทำลายพ่อทำลายแม่ทำลายผู้มีพระคุณเนี่ย เคสเนี้ยไม่จะไปสอนมันหรอก สีซอยไฟฟัง
มาติดตามบทสรุปเรื่องนี้ไปพร้อมกันครับ
ถามต่อเนาะการที่ว่าพมเอาไปโรงพยาบาลเนี่ย แล้วไปทำยังไง
ถ้าส่งโรงพยาบาลก็สี่เดือนนะคะตามโปรแกรมอะค่ะ
ได้ได้ได้แค่สี่เดือนแค่นั้น
ใช่ค่ะ ก็ส่งที่โรงพยาบาลไปบำบัดตามที่โรง
ตามกระบวนการตามกระบวนการของเขาใช่ไหม
ใช่ใช่
เขามีโอกาสหนีออกมาไหมคะ
ก็ไปกลับมาค่ะไม่ได้อยู่ขังนะคะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้นอนที่โรงพยาบาลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ไม่ได้หรอกมันตายเลย
อ๋อคือไปกลับบ้าน
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ก่อนนะพี่
หมอจะนัดอีกทีนึงอะค่ะแล้วแต่หมอค่ะ
พี่พี่คือมันไม่มีสถานที่รองรับเขาใช่ไหมตอนนี้
ไม่มี
อุ้ย
พี่ตอนหนูเคยเช็คให้หลายคนเขาบอกกฎหมายหมดที่เก้าปีที่แล้ว
ใช่
เก้าธันวาเก้าธันวาหกสี่กฎหมายหมดแล้วการที่คุ้มครองผู้บำบัดพวกนี้ค่ะ มีแต่รับยารักษาที่บ้านให้
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ปล่อยปล่อยให้อยู่บ้านไม่ได้หรอกเสี่ยงมาก
เพราะมันรู้ตัวมันเล่นงานคนในบ้านแน่
เพราะถ้าไปกลับหนูมั่นใจว่าเดี๋ยวอีกวันนึงกระทืบแม่แล้วไม่มาแน่ แล้วก็จะแค้นเอาเปล่าๆนี่มันยิ่งไปสร้างบาดแผลเขาเพิ่มขึ้นเนี้ยค่ะ
เขาขู่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันไม่เกิดความปลอดภัยเนี่ยอย่างคุณพ่อเนี่ยก็พูดว่า เขาเขาก็เกรงกลัวความไม่ปลอดภัยทางยุติธรรมเนี่ยจัดการยังไงได้บ้างหลังจากนั้นสี่เดือนเดี๋ยวจะรับไปบ้านหมอปลาหมอปลาจัดการต่อได้เราจัดการพวกยาเสพติดมาเยอะแล้วนะครับ
คือ
ทีนี้
ผมเข้าใจว่าหน่วยงานมันมีขั้นตอนมั้ง พอครบคอร์สปั๊บพี่ติดต่อทนายไพศาล
อืม
เดี๋ยวผมอุ้มไปที่เพชรบุรีต่อ
เขาไปส่งบ้านหมอปลาก็ได้นะคะ
เพราะว่าผมเชื่อว่าไอ้คนนี้มันเกินเยียวยามองแล้วมันเกินเยียวยา
กลับมาสองคนนี่หนัก
หลังจากเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้สำเร็จแล้วแต่ก็ยังเกิดปัญหาตามมาที่ไม่รู้ว่าจะพาตัวเต้ไปรักษาและบำบัดที่ไหน
ตามกฎหมายแล้วเราสามารถพาผู้ป่วยเนี่ยไปที่บ้านพี่พี่ปาได้ใช่ไหมพี่
ต้องให้เขายินยอม เราต้องให้เขายินยอมถ้าเขาเลือกที่จะไม่ไปเนี่ยถ้าเจ้าที่ดำเนินคดีเขาเนี่ยเขาก็ต้องไปอยู่ในการควบคุมเจ้าที่ตำรวจ นะแล้วก็พ่อแม่เขาเนี่ยห่วงความปลอดภัยแล้วแต่การที่จะไปบ้านหมอปลาอะไรเนี่ยตัวเขาต้องยินยอมเพราะเราไม่ได้มีอำนาจรัฐตรงนี้แต่ว่าเป็นความสมัครใจหรือยินยอมของเขานะครับ แต่ถ้าวันนี้เราก็พยายามให้ทางเลือกเขาว่าไปดูแลรักษาตัวก่อนเพราะตอนนี้คนในบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่ท่านั้นถ้าเขายังยังปฏิเสธอะไรเงี้ยท่านี้ก็ต้องเป็นส่งต่อไปยังเรื่องของเจ้าที่ตำรวจที่ต้องจัดการละนะครับเพราะมันเป็นคดีความ
ก็คือต้องใช้ไม้แข็งแล้ว
อืมก็ต้องเรียกว่า มันมันก็ต้องมันก็ต้องทำทางหนึ่งทางใดเพราะคนในบ้านไม่ปลอดภัยนะตามนั้นนะครับอืม
อืมดูเนี่ย
เองฟังพี่ให้ดีนะพี่สาวเองเขาโทรมาขอเขาบอกน้องเขาไม่ได้เป็นอะไร
คนในบ้านมีแต่คนรักเต้
น้องเขาป่วย มันเป็นเรื่องของกฎหมายเองอยากถูกควบคุมตัวเองไปบ้านหมอปลาเองไม่ได้เองไม่ได้โดนถูกจำกัดอิสรภาพ
ไม่ผมขอรูปไป
เอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวให้อ่านเองเดี๋ยวให้อ่านมึงไม่มึงไม่ไอ้ยมึงไม่ต้องรีบแย่งอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออเดี๋ยวจะให้อ่านเดี๋ยวจะให้อ่านใจเย็น
ไม่ไม่ไม่มีรายชื่ออยู่ในนี้
อ่าอ่าอ่าเนี่ยมึงดู ถือเลย
ผมไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เองฟังพี่ดิเอง
หยิบ แค่หยิบไปให้อะ
เดี๋ยวเขาได้ดูเองไม่ไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ได้ไปกล่าวหาอะไรเรา คือตอนนี้พี่ถามเองก่อนเองจะร่วมมือกับพวกเราไหม เออก็คือไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลาเอาเงี้ยหลังจากพี่เดินออกเขาจะตรวจเยี่ยวเองวันเนี้ย ย้อนหลังจากวันเนี้ยย้อนไปหกเดือนมีสารไหมล่าสุดเองสูบเมื่อไหร่เองใช้ยาเมื่อไหร่ นั่นแหละพี่ถึงว่าเองยังกังวลเลย เองเลือกเอาเนี่ยเองบอกโอ้พี่ผมไม่ไปผมดื้อดึงไม่ไปพี่บอกโอเคพี่เราคุยกับน้องแล้วช่วยได้แค่นี้เขาเดินเข้ามาตรวจเยี่ยวปุ๊บเจอตรงนั้นไปทันที เองเลือกนี่ช่วยแล้ว เอางี้นะเต้ พี่ช่วยเองแล้วอันเนี้ย สืบนะ เออ ถ้าเขาตรวจเยี่ยววันนี้มันนอกเหนืออำนาจพี่แล้วเองตัดสินใจที่จะทำอย่างที่พี่แนะนำดีกว่าเองเชื่อพี่
แต่เราก็ไปรักษาซะทำให้มันเรียบร้อยแล้วเราจะได้ไม่ต้องพ่อแม่ก็จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนนะ เออถ้ามันเงี้ยพี่ก็ต้อง พี่ก็ต้องใช้ไม้แข็งกับเราแหละแต่ว่าตอนนี้เราคุยกันรู้เรื่องนะ
อืม โอเคใช่ไหมที่จะไปบ้านหมอปลา ก็อาจจะสักเดือนนึง
ก็แล้วแต่เราอะ
ถ้าเองเองดีแล้วเองก็กลับได้ แต่ไปเจ้าที่เองเลือกไม่ได้เองต้องทำตามกฎหมายแต่ถ้าไปกับพวกพี่เนี่ยเองดีขึ้นเองกลับได้เลย เข้าใจยังมันไม่มีการควบคุมอะไรมันไปช่วยกันรักษาจิตใจกัน ห่างไกลยาเสพติดแค่นั้นเองไอ้น้อง
ถ้าแบบใจเรามันสู้ไวใช่ไหมเราก็ได้กลับบ้านไวใช่ไหม
ตอนนี้คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใจสั่น เรารู้สึกว่า ไม่รู้จะเอาลูกไปไว้ตรงไหนไงไม่รู้ว่าเขาจะเอาลูกเราไปไหน
ก็ รักษาตัวให้ดีนะ
พ่อรักเต้จะตาย
ฮะ
มีอะไรจะบอกพ่อไหมคะก่อนไป
ไปรักษาตัว
ไปรักษาตัวนะ
อยากขอโทษคุณพ่อเปล่าพี่
อ่าพี่เวลานับจากเนี้ยแล้วแต่เราจะตัดสินใจอะไรเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ไงพี่ปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่ละ อืม อ่า
ไปรักษาตัว
ไปรักษาตัวเต้ไม่ได้ไปอะไรไปรักษาตัวไปกินยารักษาตัว ดูแลตัวเองอ่ะ
ไปดูแล
เดี๋ยวแล้วก็กลับมาก็อยู่กับพ่อแม่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวกลับมาแล้วก็กลับมา
ไปบำบัด พูดง่าย
พี่ว่าตอนเนี้ย คือน้องชายเลือกที่จะไปพี่ปา บ้านพี่ปาพี่โอเคไหมกับอันนี้
คือโอเคนะคะแต่ว่าทีเนี้ย วันที่เขากลับมา เหมือน อย่างเงี้ย ทุกคนเห็นว่า ตอนที่มีคนเยอะๆอ่ะเขาเหมือนคุยง่ายอะไรง่ายแต่พอพอไม่มีคนอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับเรา บางทีเขาโวยวายอาละวาดเหมือนเหมือนจะเป็นคนละคนทีเนี้ยถ้าไปบ้านไปบ้านหมอปลาแล้ว เขาไม่โวยวายไม่อาละวาด ถ้าสมมติว่าทางนู้นเข้าใจว่าเขาหายแต่จริงๆเขากลับมาเขายังแค้นเราอยู่ แล้วเขามาทำร้ายเราเราก็กลัวตรงนี้ค่ะ
แสดงว่าใจจริงพี่อยากให้ดำเนินคดี
ไม่อยากดำเนินคดี
จึงเลือกทางนี้
คืออยากให้ไปรักษาแล้วให้ให้หายแต่ว่าอยากให้ชัวร์ให้หายจริงๆแล้วค่อยกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจที่หมอปลาช่วยเอาไปรักษา อยากให้เขาหาย แต่ยังไงก็รักลูกแต่มันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ อยากให้ลูกหายมาก ก็จะเร็วยังไงเราก็คิดว่า มีลูกคนเดียวเป็นผู้ชายคนเดียว รู้ว่าหมอปลาจะมาดีใจแต่ก็ใจสั่นสงสารลูก ถ้าลูกหาย อยากให้กลับมาอยู่ที่บ้าน ให้มันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ดีใจที่หมอปลามาช่วย ขอขอบคุณเขามากเลยครับ ทั้งหมอปลาทั้งทนายนะครับ
คือ เวลาที่เห็นพ่อโดนทำร้ายแล้วคนเป็นลูกอะ ทั้งเสียใจแล้วช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะเราอยู่ต่างจังหวัด แต่วันนี้ ดีใจที่มีคนมาช่วยอย่างน้อยก็สบายใจที่พ่อกับแม่อยู่บ้านเขาก็ยังปลอดภัย
ตอนนี้เรารู้สึกยังไงอยู่หลังจากที่แบบว่าหมอปลาเขามาช่วยแล้ว
หนูรู้สึกดีค่ะ ที่เขาจะเอาพ่อไปบำบัด เขาจะได้หายค่ะ เพราะ พ่อเขาอยู่ในนั้นไม่มียาเสพติดให้เสพค่ะ หนูคิดว่าถ้าพ่อกลับมาพ่อจะต้องหาย
รู้สึกดีใจ ดีใจที่หมอปลากับนางฟ้ามา แล้วก็ทนายมา
แม่เคยสงสัยไหม ว่าทนายมาทำไม
<laughs> มาช่วย
มันช่วยตรงไหน
เดินไปเดินมาไม่ช่วย
แม่ทนายชื่ออะไร นี่ดูข้างหลังข้างหลังนี่ นี่ทนายไพศาล เออทนายไพศาลกูต้องโปรโมทตัวเองทุกรอบ
แม่ว่าให้ห่วงตัวเองนะคะไม่ไม่ต้องห่วงเขาแล้วเดี๋ยวอยู่เขาอยู่กับหนูกับหมอปลาเดี๋ยวเราจะช่วยดูแลให้
เอาเข้าไปรักษานะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับคืนมาเป็นลูกของเรานะครับเพื่อมาเป็นกำลังหนึ่งครอบครัวนะนะครับ
อยากขอบคุณ ทนายไพศาลแล้วก็หมอปลานะคะ
ค่ะ ค่ะยังไงก็
เป็นกำลังใจให้นะ ฝากนะครับ ยาเสพติด ไม่ได้ทำให้ชีวิตคดี เคสนี้ก็มีอีกหลายเคส ที่เกี่ยวกับข้างแต่เคสนี้มันข้างกับคนในครอบครัว ยาเสพติด ไม่น่าติด นะไม่น่าติดอย่าไปติดมาเลยนะไม่ใช่ของดี
ซินซินซินกูนิดนึง คิดแคปชั่นไว้
ว่า
ยาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต
เป็นพิษต่อสังคม
เอ้ยอันนี้ไม่ต้องคิดแคปชั่นหรอกเพราะไอเนี้ยมันอยู่ในทีวี อยากจะบอกว่า
ให้ซิน
อันนี้มึงไม่ได้คิดแคปชั่น
ไม่ใช่ไหมกูเกิดเลยมึงดูแสงก็เจิดจ้ากูด้วย โอเคขอบคุณปิดก่อน
สู้ๆนะ
เดือดร้อนโดนรังแกแก้ทุกเรื่องเจอกันที่คู่ซ่าปลาไพแล้วรายการต่อไป
เสาร์หน้า อาจจะมีแขกรับเชิญเป็นทนายไพศาลอีกครั้งก็เป็นไปได้
อีกไพศาลหนึ่งค่ะ
ทางรายการเดี๋ยวเพิ่งถอดไพศาลออกนะครับก่อนรอ
ไอ้ยังมึงเป็นแขกรับเชิญแล้วรายการ อ่ะจริงป่ะ
ทางคู่ซ่าปลาไพได้ทำตามความต้องการของครอบครัวที่จะให้นำตัวของเต้ไปรักษาและบำบัด และหลังจากที่ไปอยู่บ้านหมอปลาสองอาทิตย์เต้มีอาการดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นอาการคลั่งยาหรือพฤติกรรมความรุนแรงอื่นๆหลังจากการช่วยเหลือครั้งนี้พวกเราหวังว่าทุกคนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง และทางคู่ซ่าปลาไพขอให้ไม่เกิดการใช้ความรุนแรงในครอบครัวอีกต่อไป ไม่ว่าจะในครอบครัวใดก็ตาม ภารกิจขนหัวลุกต่อไปเมื่อคู่ซ่าต้องรับมือกับปอบ
คืออยู่ดีๆคุณยายก็มีอาการแปลกๆอยากกินของกินที่มันแปลกๆที่แกไม่เคยกินนะคะ ลาบเลือดของสดๆนะคะเลือดสดๆอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบไหม หวานปากก็ดี พฤติกรรมเหมือนอสุรกาย สาปแช่งหยาบคาย ไม่ใช่ตัวแก
งานนี้จะหลอนขนาดไหนสัปดาห์หน้ารอชม
เฮ้ยเคสนี้เราไม่ต้องฮีโร่ไพศาลเนื่องจากว่าถ้าไม่มีการตายเกิดขึ้นเนี่ย วัดอยู่ใกล้บ้านเขาให้มันนำ
อันนี้เราจะยอมเอาแสงแล้วก็เสียสละให้กับทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะทนายน่ารักมากจะรับหอกรับคมแทนเราหมดทุกอย่าง
ใครพูดวะใครพูดว่ารับของละคมอ๋อผมผมเป็นแขกรับเชิญในรายการผมปกป้องเพื่อนผมได้
แขกรับเชิญมึงเชิญเคสนี้มึงนำฮะ
อ๋อได้ครับเพื่อนมันย้ำมากเลยแขกรับเชิญกูว่าสัปดาห์หน้าเริ่มเสียวแล้วนะฮะทนายทนายน่าจะถูกตอนแล้ว
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหา
อมรินทร์ทีวี